พวกเขาพยายามตั้งท้องมานานหลายปี และแม้จะพยายามทั้งหมดแล้วแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ มันเริ่มรู้สึกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเขา เมื่อรู้สึกพ่ายแพ้พวกเขาจึงตัดสินใจเดินเล่นรอบเมืองเพื่อผ่อนคลาย ลดความเครียดพวกเขาเจอร้านขายของเก่าเล็กๆแห่งหนึ่งและบางอย่างก็สะดุดตาพวกเขาขณะที่พวกเขากำลังเลือกดูสิ่งของต่างๆพวกเขาสะดุดกับอุปกรณ์ประหลาดที่ดึงดูดความสนใจของพวกเขาเจ้าของร้านอธิบายว่ามันเป็นเครื่องสลับร่างซึ่งทำให้คนสองคนสามารถสลับร่างกันได้ชั่วคราวในตอนแรกพวกเขาลังเลที่จะเชื่อว่ามันเป็นของจริงแต่หลังจากได้รับการโน้มน้าวใจเจ้าของร้านก็แสดงให้พวกเขาเห็นว่ามันทำงานอย่างไรความอยากรู้อยากเห็นทำให้พวกเขาดีขึ้นและพวกเขาตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดูพวกเขาไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้นเพียงหวังว่าจะได้หลีกหนีจากชีวิตของตัวเองและสัมผัสประสบการณ์ชีวิตจากมุมมองที่ต่างออกไปขณะที่พวกเขากดปุ่มบนเครื่องไฟสว่างจ้าก็สว่างไปทั่วห้องและทันใดนั้นพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในร่างของกันและกัน มันเป็นประสบการณ์ที่เหนือจริงและพวกเขามีปัญหาในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นขณะที่พวกเขามองหน้ากันด้วยความไม่เชื่อพวกเขาตระหนักว่าพวกเขามีโอกาสที่จะสร้างเด็กในแบบที่พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อน พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในร่างกายของกันและกันและพยายามที่จะตั้งครรภ์ลูกมันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงแต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะใช้โอกาสนี้โดยหวังว่าในที่สุดมันจะทำให้พวกเขามีครอบครัวที่พวกเขาต้องการมาโดยตลอดขณะที่พวกเขาสวมกอดกันพวกเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามาขณะที่ชายและหญิงปรับตัวให้เข้ากับร่างกายใหม่พวกเขาพบว่าตัวเองเผชิญกับความท้าทายมากมายมันเป็นการต่อสู้เพื่อรักษากิจวัตรประจำวันของพวกเขาเพราะทุกอย่างรู้สึกแตกต่างและใหม่แต่พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะฝ่าฟันมันไปให้ได้เพื่อสร้างครอบครัวที่พวกเขาใฝ่ฝันมาตลอดในตอนแรกพวกเขาลังเลที่จะบอกใครเกี่ยวกับสถานการณ์ของพวกเขากลัวว่าจะถูกตัดสินหรือคิดว่าเป็นคนบ้าแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็ตระหนักว่าจำเป็นต้องไว้ใจใครสักคนที่พวกเขาไว้ใจพวกเขาตัดสินใจเล่าให้เพื่อนสนิทฟังซึ่งตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ในที่สุดก็ยอมรับฟังและเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ชายและหญิงยังคงอาศัยอยู่ในร่างกายของกันและกันและพยายามที่จะตั้งครรภ์เด็กเป็นกระบวนการที่ยากลำบากและพวกเขาต้องเข้ารับการรักษาภาวะมีบุตรยากหลายครั้งแต่พวกเขามุ่งมั่นสู่เป้าหมายและไม่ยอมสิ้นหวังขณะที่พวกเขาพยายามตั้งครรภ์พวกเขาเผชิญกับความท้าทายมากมายที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนผู้ชายพบว่ามันยากที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่มาพร้อมกับการตั้งครรภ์และผู้หญิงก็พยายามที่จะรับมือกับความต้องการทางร่างกายของการเป็นพ่อคนแม้จะมีความท้าทายเหล่านี้แต่พวกเขาก็สนับสนุนซึ่งกันและกันและพยายามตั้งครรภ์ต่อไปพวกเขาพบว่าตัวเองใกล้ชิดกันมากขึ้นและรักกันมากขึ้นทุกวันที่ผ่านไปขณะที่พวกเขาค้นพบแง่มุมใหม่ๆในบุคลิกของกันและกันอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ราบรื่นมีทั้งช่วงที่ทั้งดีและไม่ดีพวกเขาเผชิญกับอคติและการเลือกปฏิบัติจากบางคนที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ของพวกเขาแต่พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเข้มแข็งและสร้างครอบครัวที่พวกเขาต้องการมาโดยตลอดเมื่อใกล้จะสิ้นสุดการตั้งครรภ์พวกเขาพบว่าตัวเองรู้สึกวิตกกังวลและวิตกกังวลพวกเขาไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามาพวกเขาเผชิญกับความท้าทายมากมายแล้วและแข็งแกร่งขึ้นในอีกด้านหนึ่งชายและหญิงคู่นี้รู้ว่าการเดินทางของพวกเขายังอีกยาวไกลแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามาพวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเลี้ยงลูกในบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและสนับสนุนไม่ว่าพวกเขาจะเผชิญกับความท้าทายใดก็ตามพวกเขาเฝ้ารอช่วงเวลานี้ราวกับชั่วนิรันดร์และพวกเขาแทบจะระงับความตื่นเต้นไว้ไม่อยู่ในขณะที่ผู้หญิงเข้าสู่ภาวะคลอดบุตรชายคนนั้นรู้สึกถึงความคาดหวังที่กระวนกระวายใจเขาไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนและไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรแต่เขารู้ว่าเขาต้องเข้มแข็งเพื่อคนรักและลูกของเขาในขณะที่การคลอดดำเนินไปเขาทั้งสองก็พบว่าตัวเองต้องร่วมมือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันและฝ่าฟันความเจ็บปวดไปได้เป็นประสบการณ์ที่ยากและเข้มข้นแต่พวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะผ่านมันไปให้ได้ในที่สุดหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงลูกของพวกเขาก็ถือกำเนิดขึ้นมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความโล่งใจอย่างแท้จริงพวกเขาอุ้มทารกแรกเกิดไว้ในอ้อมแขนน้ำตาไหลอาบหน้ารู้สึกทึ่งและอัศจรรย์ใจในความอัศจรรย์ของชีวิตในขณะนั้นชายและหญิงตระหนักว่าครอบครัวที่ไม่ธรรมดาของพวกเขาสมบูรณ์แบบในแบบที่เป็นอยู่พวกเขาสร้างครอบครัวด้วยความรักและความมุ่งมั่นอย่างอื่นไม่สำคัญพวกเขารู้ว่ามีหนทางอีกยาวไกลรออยู่ข้างหน้าแต่พวกเขาก็พร้อมสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามาขณะที่พวกเขามองดูลูกของพวกเขา พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้เอาชนะมาด้วยกันมากแล้ว พวกเขาเผชิญกับความท้าทายที่หลายคนคาดไม่ถึง และพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นในอีกด้านหนึ่ง พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตร่วมกันในฐานะครอบครัว หลังจากให้กำเนิดลูกแล้วชายและหญิงก็เข้าสู่บทบาทใหม่ในฐานะพ่อแม่ พวกเขารู้ว่าครอบครัวของพวกเขาไม่ธรรมดาและพวกเขาจะเผชิญกับความท้าทายที่ครอบครัวอื่นไม่สามารถทำได้ แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายเหล่านั้นแบบตัวต่อตัวในฐานะทีม เมื่อพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตใหม่ในฐานะพ่อแม่ พวกเขาพบว่าตัวเองตกหลุมรักกันและกันมากขึ้นพวกเขาทึ่งในความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นที่แสดงให้เห็นตลอดการเดินทาง และรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนของกันและกัน พวกเขาเผชิญกับความท้าทายบางอย่างเมื่อพวกเขาเรียนรู้ที่จะเลี้ยงดูร่างกายของกันและกัน ในฐานะแม่ ชายคนนี้ต้องต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดและการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่มาพร้อมกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรในฐานะพ่อผู้หญิงคนนี้พบว่าเป็นการยากที่จะสร้างสมดุลระหว่างอาชีพการงานกับความต้องการเป็นพ่อแม่ที่ต้องอยู่บ้าน แต่พวกเขาทั้งสองก็สนับสนุนซึ่งกันและกันและลูกของพวกเขา พวกเขาร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคแต่ละอย่างไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ พวกเขารู้ว่าครอบครัวของพวกเขาแตกต่างกัน แต่พวกเขาก็ยอมรับความแตกต่างนั้นและรักกันในสิ่งที่พวกเขาเป็น เมื่อเวลาผ่านไปลูกของพวกเขาโตขึ้น และพวกเขายังคงเผชิญกับความท้าทายด้วยกัน พวกเขาพบกับการเลือกปฏิบัติและอคติจากคนที่ไม่เข้าใจครอบครัวของพวกเขา แต่พวกเขาก็ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเดินหน้าต่อไป รักกันต่อไป และเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และท้ายที่สุดพวกเขาก็ตระหนักว่าครอบครัวที่ไม่ธรรมดาของพวกเขาก็รักและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนกับครอบครัวอื่นๆ พวกเขาสร้างชีวิตที่สวยงามด้วยกัน เต็มไปด้วยความรักและความสุข พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่าความรักไม่มีขอบเขต และครอบครัวที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นด้วยความรัก ความมุ่งมั่นและความเต็มใจที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆเวลาผ่านไปหลายปีชายหญิงและลูกเติบโตเป็นหนุ่มสาวที่มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง พวกเขาภูมิใจในตัวตนที่ลูกของพวกเขาเป็น และพวกเขารู้ว่าพวกเขาได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเลี้ยงดูพวกเขาด้วยความรักและการสนับสนุน ชายและหญิงเผชิญกับความท้าทายมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็ฝ่าฟันไปด้วยกันเสมอ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าความรักของพวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆ และครอบครัวของพวกเขาก็รักและสนับสนุนเช่นเดียวกับครอบครัวอื่นๆ พวกเขายังกลายเป็นผู้สนับสนุนครอบครัวที่ไม่ธรรมดาอื่นๆ แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาและแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเป็นไปได้ที่จะสร้างครอบครัวด้วยความรักและความมุ่งมั่น ขณะที่พวกเขามองย้อนกลับไปที่การเดินทางของพวกเขา ชายและหญิงตระหนักว่าพวกเขามาไกลแล้ว พวกเขาเริ่มต้นจากการที่คนสองคนดิ้นรนที่จะมีลูก และจบลงด้วยการสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข พวกเขารู้ว่าการเดินทางของพวกเขายังอีกยาวไกล แต่พวกเขาก็พร้อมสำหรับทุกสิ่งที่เข้ามา พวกเขารู้สึกขอบคุณซึ่งกันและกันและสำหรับชีวิตที่พวกเขาสร้างมาด้วยกัน พวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะพาพวกเขาผ่านความท้าทายไปได้เสมอ ดังนั้นชายและหญิงจึงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกัน เป็นคู่ชีวิตเป็นพ่อแม่และครอบครัว พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่าความรักไม่มีขอบเขต และทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อคุณมีความกล้าที่จะทำตามหัวใจของคุณ